ก็รู้สึกสงบมากเลยค่ะ เพราะว่าในที่สุดเส้นทางมันก็จบลงแล้วเนอะเราก็มี moment ของตัวเองแล้วหนูว่าก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะแล้วหนูก็ไม่ได้ติดค้างอะไรเลย
อืม
เพราะหลายคนก็เป็นห่วงเรา
ใช่
ทำไมต้องเป็นห่วงด้วย
คือหลายคนก็ห่วงความรู้สึกเราบอกว่าเออจริงๆแล้ววันนั้น
ว่าแบบเราจะโอเคไหม
อืม
น่ะถ้าวัดกันในเรื่องของหน้างานแล้วก็การตอบคำถามอ่ะจริงๆมันควรที่จะต้องเป็นเอมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือหนูมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเป็นที่หนึ่งแบบเป็นที่หนึ่งอย่างเดียวอะค่ะแต่ว่าเราตั้งใจมาทำให้เต็มที่แล้วการทำให้เต็มที่แล้วแล้วโดยเฉพาะการที่เราตอบคำถามแล้วคนบอกว่าอุ๊ยเป็นคำตอบที่ดีที่สุดตั้งแต่มีนางงามมา
อืม
อันนั้นมันเป็นเหมือนรางวัลชีวิตของตัวเราเองแล้วก็เป็นมงกุฎในแบบที่คนอื่นอาจจะไม่สามารถสวมได้ยกเว้นเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเลยค่ะกับเรื่องนี้ไม่ติดค้างแล้วก็มี legacy เป็นของตัวเอง
อืม
ขอแค่ชื่อเฌอเอมมันถูกจดจำไปเรื่อยๆอะเราก็พอใจแล้ว
อืมเพราะหลายคนเขาบอกว่าหลังจากที่เฌอเอมตอบคำถามเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นไวรัลมากกว่าคนมงตอบคำถามซะอีก
ก็ต้องบอกว่าเรามีความถนัดที่แตกต่างกันค่ะหนูเองก็ไม่สามารถขายได้เหมือนเขาเหมือนกันก็เรามีทั้งหมด B4 4 ตัวนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเลือก B ตัวไหนสำหรับใครเนี่ยไปใช้ทำอะไรอันนี้ก็เป็นการเลือกคนให้เหมาะสมกับงานสำหรับเจ้าขององค์กรค่ะหนูเองก็อยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้วเหมือนกัน
อืม อืมคือถือว่าเอมโอเคแล้วกับตำแหน่งตรงนี้ที่ได้รับ
ค่ะ หนูโอเคค่ะหนูดีใจมากเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่ ต้นทุนเราติดลบอยู่นะคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมีคนรู้จักมีชื่อเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราฝึกฝนมาไม่เยอะเท่าคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่เหมือนไม่ได้เข้าใจใน
อืม
pop culture มากนักแล้วที่สำคัญก็คือเราไม่มีความสามารถเป็นพิเศษในด้านร้องเล่นเต้นแล้วไม่มีความสามารถเนี่ยยังฝึกฝนได้นะแต่เอมอ่ะคือพรสวรรค์ติดลบมากๆเลยการที่ไต่ขึ้นมาได้ถึงรองหนึ่งด้วยตัวของตัวเองได้เนี่ยค่ะถือว่าเป็นอะไรที่สูงมากๆสำหรับเอมค่ะ
อืม อืม
แต่การตอบคำถามของเราแต่ละคำถามคือมันจึ้งมากเลยอะ
อืม
บีนั้นมันแหลมออกมาค่ะพี่
เอมแล้วกับที่เราได้ประกาศอย่างเป็นทางการคืออันนี้คือเอมแน่วแน่แล้วกับการที่ว่าหนูแขวนส้นสูงแน่นอน
ใช่ค่ะหนูบอกเลยค่ะว่าหนูไม่อยากส่งออกหนูได้แจ้งกับทางกองไปแล้วแต่ก็หวังว่ากองก็จะคิดแบบเดียวกัน
อ่าก็คือหนูขอปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของหนูที่ว่าพี่วัดจะมอบหมายให้ในอนาคต
ค่ะ ใช่ค่ะก็ขอปฏิบัติหน้าที่ในประเทศค่ะจริงๆแล้วอะถ้าสมมติจำเป็นต้องส่งออกอะเราก็ไปได้แต่ถ้าถามใจเลยนะคือเราไม่อยากไปแล้ว
อืม อืม
เรารู้สึกว่ามันพอแล้วสำหรับเราแล้วก็มันผ่านอะไรมาหลายอย่างในวงการนางงามอะค่ะเราอยากให้จบบทบาทนางงามไว้ที่ตรงนี้มากกว่า
แต่หลายคนเสียดายนะเอม
อืม
<laughs>
หลายคนยังอยากให้เราโรดทูต่อ
คือสำหรับเราอะค่ะ3ครั้งแล้วมันพอแล้วแล้วก็ส่วนตัวเองมีความรู้สึกว่านางงามในแบบยุคเอมอะมันได้จบลงไปแล้วอะค่ะเราก็เลยคิดว่าเราอยากให้ยุคสมัยใหม่มันเข้ามาแทนที่เราก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะกลับมาประกวดอีกค่ะ
อืม อืมอันนี้เอมมองภาพของตัวเองในอนาคตกับการร่วมงานกับกองยังไงบ้างเพราะเหมือนเอมบอกว่าก็คือในเรื่องของปกดอินเตอร์เนาะเอ็มบอกว่าให้กดชเบลแต่ในเรื่องของภาพลักษณ์หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเอ็มจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม ก็หนูคิดว่ายังมีอีกหลายอย่างค่ะที่เวทียังต้องการในการเสริมเข้าไป อย่างเช่นคำว่าเวที5บาท10บาทถามว่ามันจริงไหมมันก็ไม่จริงแต่ว่ามันก็ยังเป็นคำที่ติดตลาดอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรที่คนเห็นแล้วรู้สึกว่าเออเป็นภาพลักษณ์ที่ได้รับการยอมรับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเนี่ยเราทำสาธารณประโยชน์หลายอย่างนะคะแล้วก็เรามีโครงการที่ค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกับท้องถิ่นตั้งแต่การเป็นเวที77จังหวัดเวทีแรกในประเทศไทยเพียงแต่ว่ามันไม่ได้รับการส่งเสริมให้คนรู้สึกว่ามันเป็นการทำโดยมีหลักการ
อืม
แต่ว่ามันถูกมองว่าเป็นการทำเพื่อ entertain ไปวันๆมากกว่า ความจริงเรื่อง entertainment เนี่ยมันไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่สามารถ take it serious ได้ คือเอ็มรู้สึกว่าความเป็นปึกแผ่นมันต้องมีมากขึ้นในองค์กรอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำผ่านตัวเอง ซึ่งตัวเราเองก็มีหน้าที่ที่เป็นกระบอกเสียงแล้วก็มีภาพลักษณ์ทางนี้ที่มันมั่นคงอยู่แล้ว อันนี้เราก็จะเสริมเข้าไป
อืม
เพื่อให้องค์กรมันแข็งแรงทั้งสองด้านค่ะ
อืมเอ็มรู้สึกว่ามันเหมือนตอนนี้แฟนนางงามเขามองว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสาย speed หรือสาย beauty queen เนี่ยคือไม่แนะนำให้มาลงแกนเออเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วก็คือมันเป็น
อืม ก็ต้อง
B business มากกว่า
คือก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะว่าไม่สามารถที่จะเถียงได้เพราะองค์กรของเราจะต้องใช้เงินมหาศาลในการขับเคลื่อนเพราะเรามี top ถึง11คนด้วยกันแล้วก็ต้องบอกว่างานที่เข้ามาเดี๋ยวนี้มันก็เป็นไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมก็คือเป็นงานไลฟ์ซะเป็นหลักถามว่ามี
อืม
speech ดีไหมดีแต่ว่าคุณก็ขาด B4 ไม่ได้เอมว่าไม่ใช้คำว่าไม่แนะนำดีกว่าแต่ต้องบอกว่าถ้าจะมาต้องมีทั้ง2 B และ B4 จะขาดไม่ได้เลยคือต้องยอมรับนะคะว่า
อืม อืม
type ของเอมสมมติมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นกราฟอะเนาะกราฟเราสูงในบางเรื่องนะคะแต่ว่ามันจะสูงเรื่องเดียวก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เอมอยากให้ B4 เป็น B ที่ทุกคนเนี่ยเน้นค่ะ
อืม ก็คือเอ็มมองว่าก็คือถ้าเกิดใครจะมาก็อยากให้มันมีครบทุกด้านตรงนี้
ค่ะอยากให้มีครบทุกด้านโดยเฉพาะ B ที่4นะคะอยากให้เป็น B ที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะว่าอันนี้สำคัญมากๆจริงๆถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถต่อยอดได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากที่จะทำงานองค์กรคือจริงๆ B4M เนี่ยก็ถือว่าไม่น้อย
อืม
ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวก็เลยขึ้นมาได้ถึงรองหนึ่งนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าสมมติไม่มีเลยเนี่ยจะค่อนข้างต่อยอดยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้วงการนางงามเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ในการที่เอาคนไม่มีต้นทุนมาสร้างตั้งแต่ต้นจนจบเนื่องจากว่าการแข่งขันข้างนอกตลาดค่อนข้างสูง
อ่า อืม
มีคนที่พร้อมจะปั้นตัวเองมาตลอดเวลาดังนั้นเราต้องมีต้นทุนมาก่อนใครที่ยังมีไม่ถึงเนี่ยแนะนำว่าปั้นข้างนอกก่อนแล้วค่อยเข้ามาเพื่อที่ในช่วงเวลาที่เราจะตักตวงแสงเนี่ยเราสามารถทำได้ทีเดียวอย่างเต็มที่ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้อ่ะกดชเบลเนาะก็เจอดราม่าหลังอันนี้เราได้มีการคุยกันหลังบ้านไหมว่าแบบเออเราควรจะคุย
อืม ค่ะ คือต้องถามว่าดราม่าอะไรเพราะว่าเรามีกันเองเยอะมาก
เออดราม่าที่แบบว่าไม่สมมงอย่างเงี้ยเออควรเป็นเอมมากกว่าอย่างเงี้ย
<laughs> คือ อ่าจริงๆถ้าเป็นเอมก็มีอยู่ดีค่ะเอมว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เราก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมา take it serious นะคะสำหรับเรามากกว่าแต่จะมีบอกกันบ้างว่าเออวันนี้ได้ข่าวนี้มาต้องแบบขอโทษแทนแฟนคลับบางส่วนด้วยนะแล้วก็อาจจะเป็นแฟนคลับเราจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรากับน้องก็มีความเข้าใจกันดีเพราะว่าจริงๆเราคือสองคนที่ใกล้ชิดกันที่สุดแล้วค่ะ
อืม อืมกับเรื่องสปอนล่าสุดละเอม
ก็จริงๆอันนั้นนะคะเป็นเรื่องของคนที่เขาก็บอกว่าเขามั่นใจว่าเป็นแฟนคลับของเราจริงๆซึ่งเอมก็เลยมีการร้องขอไปว่าถ้าเป็นแฟนคลับไม่อยากให้ทำแบบนี้
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือภาพลักษณ์ของเราเองก็ไม่ดีและเป็นการโจมตีองค์กรที่เป็นเหมือนบ้านของเราด้วยที่สำคัญก็คือตัวสปอนเนี่ยเขาก็มีการตัดสินมาแล้วมีการเลือกมาแล้วนะคะแล้วมันเป็นสิทธิ์ของผู้ที่จ่ายเงินว่าเขาจะตัดสินใจเลือกใครเราก็ต้องมีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬาในการยอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วที่สำคัญคือการพูดอะไรด้วยอารมณ์เนี่ยมันไม่ส่งผลดีกับใครเลยและที่สำคัญเนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลดีกับคนที่พูดเองด้วยเพราะว่าจะไปถึงขั้นที่ถูกฟ้องหรือว่ามีการดำเนินคดีทางกฎหมายได้
อืมณวันนี้เอมอยากบอกอะไรกับแฟนคลับของเอมบ้าง
ค่ะ ก็อย่าเลิกเขาเรียกว่าอะไรเลิกล้อหนูเรื่องเต้นนะคะ คือมันอาจจะ off record นิดนึงนะคะมันไม่ใช่ off record อาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับที่เราสัมภาษณ์กันมานิดนึงแต่ว่า ต่อไปเนี้ยมันจะมีงานรื่นเริงบ่อยเนาะพี่อยากให้หนูเต้นเนี่ยพี่เลิกล้อทีหนูเองก็เหนื่อย
อ่า เออหรือว่ามี
หนูพูดอย่างนี้แล้วกันหนูเองก็เหนื่อย
แอบไปฝึกซ้อมไหมคะ
คือหนูขอบอสแล้วค่ะเพราะมันเป็นแผลใจหนูมากเลยตอนนี้หนูพูดจริงๆนะบางทีคนแซวนี่คือหนูมีความรู้สึกแล้วว่าหนูอยากมุดหายไปจากโลกนี้เลยอ่ะ
ไปเรียนเต้นเลยอย่างเงี้ย
คือมันไม่อยากทำแต่ว่าไม่ทำเนี่ยก็จะหาว่าเรานิสัยไม่ดีไม่
อืมอืม
enjoy เพื่อนก็จะมีข่าวลือที่ไม่ดีกับเราออกไปอีกแล้วคนในด้อมก็อยากจะเห็นหรือเกินเต้นไม่ตรงจังหวะเห็นแล้วก็มาล้อจนรู้สึกว่านอกด้อมเนี่ยจะพูดยังไงอ่ะมันเรื่องของเขาแต่ในด้อมเนี่ยทำไมต้องล้อด้วยไม่เข้าใจ
อ่า อืม อ่า
ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ชอบ
เออแต่ก็ยังพยายามอยู่นะพยายามฝึกอยู่นะ
มันก็ฝืนใจอ่ะพูดตรงๆจนเรารู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
เออ
มันก็เลยแบบไม่ค่อยจอยแล้วค่ะ
อ่า มาถึงอีกหนึ่งเรื่องอาร์มชุติมาเขาอยากจิ้นกับเรามากเลย พูดผ่านสื่อหน่อย
ฮ่า
ยังไงดีกับอาร์มชุติมา
มันเฮ้อ คือแบบพี่เข้าใจว่าผู้ใหญ่อย่างเราเราอ่ะเวลาเห็นเด็กอนุบาลอ่ะมันจะไม่มีความรู้สึกอะเนาะ
เออ
<laughs> มันก็ได้เท่านี้นะคะมันก็ได้เท่านี้ก็ขอให้น้ำหยดลงหินทุกวันหินบอกเป็นแค่เพื่อนแล้วกันค่ะ
เออ
โอเค
เออเจอเองอีกนิดนึงค่ะก็คือมันหมอดูเนาะเขาทักเอาไว้ว่าเหมือนแบบ
ค่ะ
คนมงเนี่ยจะมีปัญหาแล้วรองหนึ่งเนี่ยจะขึ้นมาแทนตรงนี้เอมมองว่ายังไงบ้างคะสำหรับคำทำนายของหมอดู
ค่ะ คือเอมว่ามันก็มองได้หลายทางนะคะอยู่ที่ความศรัทธาแต่สำหรับเอมถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็อยากจะช่วยเหลือกัน
อืม
แล้วก็ยากค่ะที่การอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขนาดนี้องค์กรและกับตำแหน่งที่สูงขนาดนี้มันจะไม่มีปัญหาเลย แต่สำหรับการที่รองจะขึ้นไปแทนไหมอยู่ที่ความร้ายแรงของปัญหาแล้วหนูคิดว่าถึงเวลานั้นจริงๆก็คงเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหนูคิดว่าเราฝากฝังตำแหน่งกันและกันตั้งแต่จับมือแล้วคือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงๆหนูเชื่อว่าเบลก็เข้าใจแต่ถามว่าหนูอยากให้เกิดขึ้นไหมหนูก็ไม่อยากแล้วหนูก็หวังว่ามันจะเป็นแค่คำทำนาย
อืม
ค่ะ
ตกใจไหมคะหมอดูทักแรงอยู่นะ
คือหนูเห็นเขาทักทุกเรื่องอะค่ะหนูเลยไม่ได้ตกใจขนาดนั้น <laughs> นะคะแล้วตัวหนูก็เป็นคนที่ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของการดูดวงเป็นพิเศษอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดว่ามันก็ทักได้แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วยอมรับผลของการทักหรือว่าผลที่มันไม่เกิดขึ้นจริงได้ไหมอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของฝั่งนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ